วันนี้น้อยเราจะมารีวิวเครื่องครัวนะคะ มีเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีขนมหวาน แล้วก็มีหม้อ
ครับ
แล้วก็มีหม้อนี้
อันนี้กระทะเปล่า
ใช่
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ที่ครบ
อ๋อพวกที่เอาไว้ตำน้ำพริกใช่ไหมครับ อันนี้อะไรเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เตา
อ๋อเตามีเตาด้วย
ตรง
อุ้ย
นี้มันจะลมออก
อ๋อลมออกใช่ไหมเวลาเขาจุดไฟอะ
ถ้าเราอยู่ในป่าเราต้องจุดไฟให้แล้วเราก็ทำ
อ๋อ
แบบนี้แล้วมันก็เย็น
อ๋อครับ แล้วอันนี้เขาไว้ทำขนมอะไรลูกอันเนี้ย
ทำขนมหวาน
ขนมหวานขนมครกหรือเปล่าที่ขาวๆอ่ะ
ใช่
โอ้อันนี้หม้อไว้ทำอะไรครับ
หม้อไว้ทำน้ำ
เดี๋ยวเปิดหม้อดูดิ ไว้น้ำต้มหรือเปล่า
ใช่น้ำต้ม
อ๋อต้มใช่ไหม
แล้วมาเอาไว้ต้มอะไรด้วย
แล้วก็ทาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ทำอาหาร
อ๋อไว้ทำอาหารแล้ววันนี้จะทำเมนูอะไรให้พ่อกินครับ
ทำเมนูแดดเดี่ยวใบไม้ให้พ่อกิน
โอเคเดี๋ยวพ่อลอง
เดี๋ยวหนูไปเก็บใบไม้ก่อนนะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วไปกันเถอะ
ละเอียดอย่างลูกอุ้ยละเอียดแล้วอ่ะ ทำเป็นน้ำพริกเลยอ่ะ นี่มันน้ำพริกหรืออะไรเนี่ยลูก
ใบไม้
ตำใบไม้ใช่ไหม
ใช่ แล้วเราก็ทำให้มันเป็นน้ำพริกเขียว
มันเป็นขนม
เมื่อกี้มันติดอันนี้เลยอ่ะ
เหรอ
อู้เขียว สีเขียว
เหรอ
ละเอียดหรือยัง ละเอียดหรือยังพอ
ก็ดูดิไอเดียก็ดูดิลูก ละเอียด
ละเอียดจะละเอียดแล้วเนี่ยมันจะตัด แต่เป็นแบบนั้น
ระวังกระเด็นใส่หน้านะเวลาตำอ่ะ
เขาว่าหนูก้มหน้าใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าหนูไม่ก้มหน้าแล้วนะ
หนูต้องเอามือเนี่ยบังๆหน้าไว้
แล้วเราตำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าหนูเคยรู้แล้วเขาต้องทำแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาต้องทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
เหรอ เออ
ต่อไปจะทำถ้วยอัน หนึ่งบัง วันนี้น้ำพริกของน้องยังได้เสร็จแล้วนะคะถ้าจบแล้วเดี๋ยวน้องจะค่อยทำใหม่ค่ะ
นี่นะครับ เป็นน้ำพริกอะไรลูก
น้ำพริกเขียว
อ๋อ
ใครที่ชอบต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมถ้าอยากได้ก็ไปซื้อร้านอะไรนะจ๊ะ คลิปนี้นะเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายไอเดียขอตามต่อก่อนนะพ่อดูนี่พ่อดู
เฮ้ยติดเลยอ่ะ